ถ้าเราพูดถึงคำว่าสารประกอบอินทรีย์นะคะ อาจจะดูรู้สึกว่ามันไกลตัว ทุกคนอาจจะไม่ไม่รู้จักนะคะ แต่จริงๆแล้วสารประกอบอินทรีย์นั้นอยู่รอบๆตัวเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น อาหารนะคะ ยารักษาโรคหรือว่าสิ่งต่างๆที่เราใช้อยู่เช่นปิโตรเคมีก็ตามนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสารประกอบอินทรีย์ทั้งนั้นเลยนะคะ ค่ะอาจารย์ชื่อชุติมาคูหาการ อาจารย์ทำงานอยู่ที่ศูนย์ความเป็นเลิศด้านนวัตกรรมทางเคมี หรือว่า PERCH-CIC นะคะ ที่ภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ งานวิจัยที่อาจารย์ทำอยู่นะคะ ก็แบ่งออกเป็นสองส่วน ในส่วนแรกมีความร่วมมือกับท่านศาสตราจารย์วิชัย ลิ้วตระกูล ซึ่งเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการค้นหาองค์ประกอบทางเคมีจากทรัพยากรชีวภาพ ค้นหาองค์ประกอบทางเคมีของสารสกัดต่างๆ จากพืช โดยเช่นเป็นพืชตระกูลบุหลง ตระกูลมังคุดนะคะ แล้วก็พืชชนิดต่างๆ ที่อาจจะมีการใช้งานในการบรรเทาอาการเจ็บปวดต่างๆ และนอกจากนั้นก็ยังมีพืชชนิดใหม่นะคะ ที่ยังไม่เคยมีการศึกษา แล้วก็มีฤทธิ์ทางชีวภาพที่น่าสนใจค่ะ ในการทำงานในส่วนนี้นะคะ ก็คือเราก็เริ่มจากการที่เราเอา ส่วนต่างๆของพืชนำมาสกัดนะคะ ด้วยตัวทำละลายอินทรีย์ เช่นเฮกเซน เอทิลอะซิเตต หรือว่าเมทานอลนะคะ หลังจากที่เราได้สารสกัดเหล่านี้แล้วเนี่ย เราก็จะเอามา แยกนะคะ เพื่อที่จะให้ได้สารบริสุทธิ์ แล้วก็นำเอาสารบริสุทธิ์นั้นมา ยืนยันโครงสร้างด้วยเทคนิคต่างๆนะคะ ในการทำให้บริสุทธิ์เราก็จะใช้การแยกด้วยเทคนิค เช่นทางด้านโครมาโทกราฟี แต่ในปัจจุบันนี้นะคะ ก็ได้มีการพัฒนาวิธีการแยกนะคะให้ง่ายขึ้น โดยที่เราอาจจะทำโดยใช้ auto column นะคะ ใช้เครื่องมือเข้ามาช่วย ก็จะทำให้การแยกสารให้บริสุทธิ์นั้นนะคะทำได้ง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกรวดเร็วขึ้น หลังจากที่เราได้สารบริสุทธิ์แล้วนะคะ โดยการแยกนะคะ เราก็จะเอาสารบริสุทธิ์นั้นเนี่ยมาตรวจสอบโครงสร้างด้วยเครื่องมือชั้นสูง เช่น เครื่อง เอ็น เอ็ม อาร์ นะคะ ซึ่งเครื่อง เอ็น เอ็ม อาร์ นี้ก็จะทำให้เราทราบองค์ประกอบโครงของสารประกอบอินทรีย์ ว่ามีคาร์บอน มีไฮโดรเจน แล้วก็อะตอมอื่นๆ เชื่อมต่อกันอย่างไรนะคะ เป็นโครงสร้างหลักของสารประกอบอินทรีย์นะคะ หรือในบางครั้งเราก็อาจจะต้องใช้เครื่องมือ ชนิดอื่นร่วมด้วยนะคะ เช่น ไอ อาร์ ในการที่จะยืนยันโครงสร้างของหมู่ฟังก์ชันต่างๆนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเราก็ยังมีเครื่อง mass spectrometry ที่จะใช้ยืนยัน mass ของของโครงสร้างนะคะ สารบริสุทธิ์ชนิดใหม่นะคะที่เราค้นพบขึ้นเราก็จะต้องนำไปทดสอบฤทธิ์ทางชีวภาพนะคะโดยนำไปทดสอบกับเซลล์ของสิ่งมีชีวิตหรือว่าสัตว์ทดลองนะคะ ซึ่งโมเลกุลเหล่านี้สามารถนำไปพัฒนาไปเป็นยาได้นะคะซึ่งตรงนี้มีความสำคัญเป็นอย่างมากเพราะว่าเราจะต้องการค้นหาสารประกอบชนิดใหม่ๆนะคะที่มีฤทธิ์ทางชีวภาพที่ดีเพื่อสามารถที่จะนำไปทดแทนยาที่ใช้ในปัจจุบันที่อาจจะมีการดื้อยาเกิดขึ้นในอนาคต งานวิจัยอีกด้านหนึ่งของอาจารย์อาจารย์ก็จะทำงานทางด้านเคมีอินทรีย์สังเคราะห์หรือว่า Organic Synthesis ซึ่งเป็นกระบวนการที่เปลี่ยนสารประกอบอินทรีย์ตั้งต้นประเภทหนึ่งนะคะไปเป็นสารประกอบอินทรีย์ผลิตภัณฑ์อีกประเภทหนึ่งที่ทำให้เราได้เป็นสารประกอบอินทรีย์ที่มีคุณสมบัติตามที่เราต้องการที่การนำไปใช้เป็นยารักษาโรคหรือเป็นวัสดุอินทรีย์ประเภทต่างๆสำหรับงานทางด้านเคมีอินทรีย์สังเคราะห์นะคะที่อาจารย์มุ่งเน้นนะคะก็คือจะเป็นการพัฒนาวิธีการสังเคราะห์แบบใหม่ๆเช่นการเติมหมู่ฟังก์ชันในสารประกอบที่ไม่ว่องไวต่อปฏิกิริยาเช่นพวกสารประกอบออเลฟิน การเพิ่มหมู่ฟังก์ชันเข้าไปในสารประกอบอินทรีย์แบบง่ายแล้วก็การสังเคราะห์โดยการสร้างพันธะแบบต่อเนื่องของสารประกอบอินทรีย์ประเภทใหม่ๆในช่วง สองสามปีที่ผ่านมานะคะทางกลุ่มวิจัยก็มีความสนใจที่จะพัฒนาวิธีการสังเคราะห์โดยใช้เคมีไฟฟ้านะคะซึ่งการที่เรานำไฟฟ้ามาทำปฏิกิริยาเคมีอินทรีย์สังเคราะห์นั้นนะคะจะทำให้เราลดการใช้ รีเอเจนต์ที่เป็นโลหะนะคะแล้วก็สามารถทำได้ง่ายสะดวกแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ อาจารย์ขอยกตัวอย่างผลงานวิจัยจากงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับเคมีของทรัพยากรชีวภาพแล้วกันนะคะตัวอย่างเช่นการศึกษาองค์ประกอบทางชีวภาพของไพลนะคะเราก็นำไปต่อยอดนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าไพลทนอยนะคะแล้วก็พืชที่ชื่อว่าเถาเอ็นอ่อนนะคะเราก็นำไปสร้างเป็นต้นแบบผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อแบรนด์ว่าเอนทนอยนะคะการทำวิจัยนะคะก็คือหลังจากที่เราทำวิจัยเสร็จเนี่ยเราก็ต้องเผยแพร่ผลงานวิจัยนะคะซึ่งทางกลุ่มวิจัยก็พยายามตีพิมพ์ในวารสารทางวิชาการระดับนานาชาตินะคะที่มี peer review นะคะหลายๆงานนะคะก็ได้รับการยอมรับแล้วก็ได้รับการให้เชิญขึ้นปกวารสารต่างๆนะคะ สำหรับงานวิจัยในกลุ่มวิจัยของเรานะคะอาจจะเรียกได้ว่าเป็นงานวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์บริสุทธิ์โดยอาจจะมองไม่เห็นประโยชน์ในเชิงรูปธรรมที่ชัดเจนเหมือนการสร้างผลิตภัณฑ์หรือนวัตกรรมแต่งานวิจัยทางด้านนี้ยังต้องการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพราะสิ่งที่ได้มาคือองค์ความรู้ใหม่ของโลกตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นและเป็นพื้นฐานในการต่อยอดเพื่อนำไปพัฒนางานวิจัยในด้านอื่นต่อๆไป